สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมาดามน้ำเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้ ยายก็จะมาเล่าต่อ จากที่ผู้หญิงคนนั้นที่ ขณะที่ เขาอยู่สวีเดน เขาบอกว่า เขากลัว เวลาที่ แฟนเขาเมา ใช่ไหมคะ เขากลัวว่าแฟนเขาจะทำร้าย แต่ ยายมองแล้วอ่ะ ทำไมเขาไม่คิดจะทำอะไรเลยผู้หญิงคนนี้ ทำไมไม่คิดที่จะขอ ความช่วยเหลือ จากเพื่อนบ้าน หรือจากพรรคพวก ที่เขารู้จัก เขาก็เคยบอกยายนะคะว่า เขาเคย มีญาติ อยู่ที่สวีเดนเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอยู่ โซนไหนของสวีเดนแต่เขาบอกว่าไม่ไกลมาก นั่งรถก็ ไม่ถึงชั่วโมง เขาเคยบอกยายอย่างนั้นนะคะไม่เกินชั่วโมงนะคะประมาณนั้นน่ะ นั่นแหละ ในแต่ละวัน สามีของโอ้ไม่ใช่สามี เขายังไม่ได้แต่งงานกันเขาแค่เพิ่งดูใจกันยายพูดผิด คือแฟนของผู้หญิงคนเนี้ย ตลอดระยะเวลาที่ผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วย ใช่ไหมคะ เขาจะดื่มเหล้าทุกวันประมาณเหมือนเขาจะติดเหล้าหน่อยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ พอแฟนดื่มเหล้าใช่ไหมคะ เขาก็ จะโทรให้แฟนของยาย ไปหาทุกครั้ง แล้วแฟนเขาอ่ะ ไม่มีวันไหนที่ว่าจะไม่ดื่มเหล้า เพราะว่าเขาดื่ม เหมือนดื่มปกติของเขาอะค่ะ จะมีเมาบ้างไม่เมาบ้าง มันก็ไม่ใช่แบบว่าแกจะเมาแบบเละเทะนะคะ เหมือนเมาซึมๆประมาณนั้นนะคะ ตามที่ยายได้รู้จัก และแฟนของยายได้รู้จัก ยายก็เคยไปเห็นบ้านเขาเหมือนกัน ก็รู้จักผู้ชายคนนี้บ้างเหมือนกัน ว่าเขาเป็นคนประมาณไหน ตามที่ยายเห็นตามที่ยายรู้จักนะคะ เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ ดูใจดีนะ ฝรั่งคนเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะดูเหมือนเป็นคนที่โมโหร้าย เหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาบอกยาย เขาดื่มเหล้าก็จริงนะคะ แต่เขาดื่มเขาก็ดูดีอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าดูแบบน่าจะโมโหร้ายนะ ในสายตายายอ่ะ เพราะว่าแฟนของยายเขาก็พูดประมาณนั้นเหมือนกัน แฟนของยายเขาก็บอกว่า ฉันไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ ฉันมองดูแล้วมันไม่เหมือนที่ผู้หญิงคนนี้เขาพูดเลย แฟนของยายเขาพูดอย่างนี้นะคะ แฟนของยายอ่ะ ตอนแรกๆอ่ะ แกก็ไปบ่อย เพราะว่าแกก็คงจะกลัวว่าจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้บอกว่ามาดูฉันหน่อย ฉันกลัวเขาจะทำร้ายฉันเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ พอแฟนยายไป เขาก็ดูปกตินะคะ บางครั้งเขาก็ออกจะดูแบบเหมือนเมาหน่อยๆ แต่ไม่ใช่ว่าแบบเมามาก แบบไม่ใช่แบบว่าเมาแบบไม่รู้เรื่อง เมาแบบเละเทะ แต่เขาดื่มแบบเหมือนคนมีสตินะคะ นั่นแหละ แกเหมือนจะคนจะค่อนข้างจะติดเหล้าหน่อย ผู้ชายคนเนี้ย นั่นแหละ แกก็ดื่มของแกทุกวัน ประมาณนี้ค่ะ พอแฟนยายอ่ะ แกเห็นบ่อยๆใช่ไหม ไปทีไรก็นอนมั่ง บางทีแกก็ไม่ได้นอน มันเหมือนมันไม่เห็นว่าเขาจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้เลย ในความคิดของแฟนของยาย แกพูดให้ยายฟังอะนะ ฉันดูแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ แกก็บอก แล้วพอพักหลังๆมา แฟนของยายเขาเหมือนจะเกรงใจอะ เพราะว่าไปบ่อยๆใช่ไหมนั่นแหละเหมือนเกรงใจผู้ชายคนนั้นน่ะ กลัวเขา จะเข้าใจผิดว่า ไปทำไมบ่อยๆใช่ไหมนั่นแหละ แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะบางทีอ่ะดึกๆดื่นๆก็โทรหาแฟนยายนะคะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณเนี้ย โทรหาแฟนยาย ให้มาดูฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อย อะไรประมาณเนี้ยฉันกลัวอะไรประมาณเนี้ย แฟนยายอ่ะเขาก็ไปนะคะตอนแรกๆอ่ะพอหลังๆมาแกดูแล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แกก็เลยไม่ค่อยไป ทีนี้แฟนของยายอ่ะแกก็เลยพูดกับยายว่า ให้เธอ ช่วยพูดกับผู้หญิง คนนั้นหน่อยเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมเขาก็ไม่กล้าปฏิเสธใช่ไหมคะในเมื่อผู้หญิง คนหนึ่งอ่ะ มาร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมนั่นแหละ พอแกพักหลังๆมาพอแกเหมือนว่ามันไม่ใช่แล้ว เขาไม่ได้เป็นคนน่ากลัว ที่จะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ได้นั่นแหละแกก็เลยให้ยายอ่ะแฟนของยายก็เลยให้ยายอ่ะ บอกผู้หญิงคนนั้นว่า ถ้า เขากลัว ถ้าเขากลัวจริงๆอ่ะ ก็ให้วิ่งไปขอความช่วยเหลือบ้านใกล้ๆได้เลยไม่ต้องรอ ให้แฟนยายไป กว่าแฟนยายจะไปใช่ไหมคะ จะไม่ฆ่าเธอตายก่อนเหรอคะ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาจะฆ่าจริงๆอ่ะ อย่างถ้าเป็นยายถ้าเป็น ตัวเรานะคะถ้ามีคนจะฆ่าน่ะจะมานั่งรอแต่แฟนยายวิ่งไปช่วยเหรอคะไม่คิดจะ ขอความช่วยเหลือจาก เพื่อนบ้านบ้านใกล้ชิด เรือนเคียงเหรอคะ ทำไมเขาตั้งใจจะให้แต่แฟนยายไปช่วยตลอด และทุกครั้งใช่ไหมคะ มันดูแปลกไหม แฟนยายเขาก็เลยบอกว่าให้ยายพูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าเขาเกรงใจ ฝรั่งแฟนของเขาอะนั่นแหละ บางทีไปดึกๆดื่นๆน่ะมันแกบอกว่ามันดูไม่ค่อยดี ใช่ไหมแล้ว คนอื่นเขาเห็นน่ะบ้านใกล้เรือนเคียงเขาเห็นน่ะใช่ไหมเขาจะคิดยังไงใช่ไหม เช้าเช้าก็จะให้แฟนยายไปหา เย็นก็จะให้แฟนยายไปหาเผลอๆดึกๆดื่นๆก็จะให้แฟนยายไปหา แล้วแฟนยายอ่ะเขามี ภาระหน้าที่ที่จะต้องทำหลายอย่างใช่ไหมคะนั่นแหละ เขามีงานประจำที่จะต้องทำ ของเขาทุกวันแฟนยายน่ะวันๆน่ะ งานเขาเยอะค่ะเขาไม่ค่อยได้อยู่นิ่งหรอกนะคะ บางทีก็วิ่งรับส่งลูกไปโรงเรียนเพราะว่าเขายังมีลูกคนหนึ่งอะที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าแกก็มีลูก คนเนี้ยประมาณอายุ 17 18นี่แหละค่ะ เรียนจะจบแล้วค่ะนั่นแหละ แกก็ต้องไปรับไปส่งลูก ทุกวันไหนแกจะวิ่งทำงาน ไหนจะต้องมาวิ่งคอยไปดูแลผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละแกก็เลยให้ยายอ่ะบอกผู้หญิงคนนี้ว่า ก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องรอแกก็ให้วิ่งไปขอความช่วยเหลือบ้านใกล้ๆก่อน นั่นแหละเพื่อความปลอดภัย นั่นแหละ แล้วยายก็พูดบอกเขาไปว่า เธอจะให้แฟนของยายอ่ะ วิ่งไปดูเธอทุกวันเหรอ ยายก็พูดแบบเนี้ย วิ่งไปดูเธอทุกวันเหรอเขาก็มีหน้าที่มีการงานที่จะต้องทำนะ ยายก็พูดเขาไปตรงๆเลยค่ะ มันไม่ใช่แล้ว ที่แฟนยายอ่ะดึกๆดื่นๆก็ต้องไป เธอไม่เกรงใจบ้างเหรอ ยายก็พูดแบบนี้ ถ้าเขากลัวจริงๆนะคะ ทำไมเขาไม่หนีทำไมเขาต้องทนคะ ในเมื่อ เขามีคนที่รู้จักอยู่แล้วอ่ะในสวีเดนน่ะ ทำไมเขาไม่ขอความช่วยเหลือ ยายก็ได้พูด ไปประมาณนี้นะคะ เขาก็บอกยายว่า เนี่ยเขาได้โทรหาเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาบอกว่า จะมารับเขาไป ยายก็เชื่อนะคะ พอหลังๆมา ยายก็เห็นเขาอยู่แบบนั้นน่ะเหมือนเดิม ถ้าคนเรากลัวจริงๆอะ ถ้า ผู้ชายแฟนเขาคนนั้นน่ะ ถ้าเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆอะ พอเมาแล้วจะทำร้ายอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยายนะคะ ยายไม่ทนนะคะ ยายก็กลัวตายเหมือนกัน ยายไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงหรอก ใช่ไหมคะ นั่นแหละ ยายก็ไม่เห็นเขาไปไหนนะคะ เขาก็อยู่ด้วยกันได้ และตลอดเวลา3 เดือนนะคะ เขาก็เป็นแบบนี้ของเขาอะค่ะ เป็นแบบนี้ของเขาตลอด ยายก็พูดไปเลย พักหลังๆมา ยายก็ชัก จะทนไม่ไหวแล้ว ยายก็พูดไปว่า ให้เกรงใจกันหน่อย แฟนเธอเมาเธอก็ดูแลเอา ถ้าเธอกลัว ทำไมเธอต้องทนอยู่กับเขา ยายก็พูดไปตรงๆนะคะ ทำไมเธอต้องทน เขาก็อ้างอยู่คำเดียวอะ ฉันรอเพื่อน รอให้คน นั้นคนนี้มาช่วยฉันอยู่ มารับฉันไป ตลอดจน3 เดือน เขาก็ไม่เห็นไปไหนนะคะ จนเขากลับเมืองไทย แล้วเขามายื่นวีซ่าอีกรอบ2รู้ไหมคะเขายื่นวีซ่าอะไร เขายื่นวีซ่า2 ปี ขอวีซ่า2 ปี แล้วก็ยื่นวีซ่า6 เดือน ถ้าคนกลัวจริงๆนะคะ จะกลับไปทำไมคะ ใช่ไหม แล้วขอทำไมวีซ่า2 ปี แสดงว่ามันไม่จริงค่ะ ที่เขาบอกว่ากลัวกลัวกลัว ยายก็ เลยบอกแฟนยายว่า ให้เธอ ระวังผู้หญิงคนนี้ให้ดีนะ ระวังเธอจะพลาด ผู้หญิงคนนี้อ่ะ บางที แฟนเขาหลับใช่ไหมคะ แฟนเขาหลับบางทีเขาอาจจะ หลอกให้แฟนของยายไปหาเขาอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าแฟนของยายเขาก็เคยพูดว่าพอฉันไปถึงฉันก็เห็นเขานอนหลับ เพราะว่าคนกินเหล้าใช่ไหมคะคนกินเหล้าอ่ะ แล้วแกก็ไม่ทำงานใช่ไหมคะแกเกษียณแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ คนกินเหล้าน่ะบางทีดึกดึกดื่นดื่นบางที แกก็ กินเหล้าคนเมาใช่ไหมคะกินเหล้าอ่ะบางทีมันก็หลับนะคะ นั่นแหละ ยายก็กลัวจะแบบว่า ภาพพจน์ มันจะดูไม่ดีอะ อย่างแฟนยายไปดึกๆดื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ นั่นแหละมันไม่เหมาะสมค่ะ ที่เราจะวิ่งไปดึกๆดื่นๆน่ะ เกิดแฟน เกิดบางที แฟนของยายอะ ใช่ไหมคะ เขาเป็นผู้ชายอะค่ะ บางที ผู้ชายมันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะคะ บางทีอะเกิดพลาดท่าเสียที เขาสักวันน่ะทำไงคะ นั่นแหละ ไปหาบ่อยๆอะ แฟนยายเขาก็เกรงใจผู้ชายคนนั้นเหมือนกัน กลัวแล้วก็กลัว บ้านใกล้เรือนเคียงอะ เขาจะมองไม่ดีใช่ไหมคะ นั่นแหละ เรื่องของเรื่อง ถ้าเป็นยายนะคะ ถ้ากลัวว่าเขาจะฆ่า ถ้ากลัวว่าฝรั่งคนนี้เมาแล้วโมโหร้ายแล้วจะทำร้ายอย่างเงี้ย ยายไม่ยื่นวีซ่าต่อแน่นอนค่ะ ไม่ขอวีซ่าอีกแน่นอน และยายก็จะไม่ไปอีกค่ะ สรุปแล้วอะ เรื่องของเรื่องนะคะ ทำไมยายถึงพูดว่า ผู้หญิงคนนี้อะ เขาจะรวบสอง ก็หลอกให้แฟนของยายไปหา ด้วย กลอุบายว่า จะโดนแฟนทำร้าย ผู้หญิงคนนี้ เขาก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ อายุเขาก็ไล่เลี่ยกับยายนี่แหละค่ะ เขา มองดูแล้วเขาก็น่าจะแก่กว่ายายหน่อยค่ะ เพราะตัวยายเองก็50บวกแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็ไม่ใช่เด็ก ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ มันไม่เหมาะสมเลยนะคะ ที่เขาคิดแบบเนี้ย เขาคิดได้ไงคะ เขาหลอกให้แฟนยายอะไปหา เรียกร้องความสนใจขอความช่วยเหลือ แรกๆแฟนของยายเขาก็ไปใช่ไหมคะ นั่นแหละ พอไปบ่อยๆเองมันไม่ใช่ ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่แฟนของยายอ่ะ เขาไม่มีความลับกับยาย เขาตลอดเวลาที่ ทุกครั้งอะค่ะ ที่เขาไปอะหรือเขาทำอะไรอะที่เขาไปบ้าน หาผู้หญิงคนนั้นอะ ยายจะทราบหมดเลยค่ะ แฟนของยายอะ แกก็คงอีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงคนเนี้ย แกก็คงแบบ กลัวยาย จะ เป็นวิตกกังวลใจหรือกลัวยายจะคิดมากประมาณนั้นนั่นแหละ เหมือนแกก็ จะบริสุทธิ์ใจ ตลอดเวลาที่ยายได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาจะชอบโทรมาหายาย จะเล่าแต่เรื่องแฟนของตัวเอง ก็ประมาณเหมือน ระแวง ว่าแฟนตัวเอง มีผู้หญิงอะไรงั้นอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ บางทีนะคะ การระแวงมากๆมันก็ไม่ดี ถ้าเขามีผู้หญิงอื่นถ้า เขาจะเอาเราไป อยู่ด้วยทำไม ใช่ไหมคะ นั่นแหละ บางทีมันก็จะมีบ้างแหละผู้ชายอะที่อยู่คนเดียว อาจจะเป็นผู้หญิงเก่าอะไรก็ได้เราก็ต้องใช้เวลา พิสูจน์หน่อยใช่ไหมคะ บางที เขาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ชอบมาเล่าให้ยายฟังว่าเนี่ยมันไปหาผู้หญิงมันนัดผู้หญิงแน่เลยบางทีออกไปข้างนอกกับแฟนอย่างเงี้ยเนี่ยเขาให้เรานั่งรออยู่ในรถนะมันไม่ให้เราลงไปด้วยมันต้องแอบไป หาผู้หญิงแน่เลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ยายฟังแล้วยายก็ปวดหัว แล้วก็ พอพูดไปพูดมาก็ไม่พ้น เรื่องแฟนของยาย ก็จะชอบถามเรื่องส่วนตัว ถามเรื่องแฟนของยายนั่นนู่นนี่ ถามถึงกระทั่งเรื่องในมุ้ง คนอายุจนป่านนี้แล้วค่ะ ถ้าเป็นเราเราจะกล้าถามเหรอคะเรื่องในมุ้ง อายุจนป่านนี้แล้ว ยายเริ่ม ไม่อยากจะคุยด้วยแล้ว ความคิดในสมอง วนเวียนไม่มีเรื่องอื่น พูดแต่เรื่องนี้ตั้งแต่ที่ยายได้รู้จักผู้หญิงคนนี้มา จะเล่าแต่เรื่องพูด เขาอย่างนั้นอย่างนี้มีผู้หญิงอย่างนี้มันอะไร แล้วก็มาพูดเรื่องของแฟนยาย หาว่าแฟนของยายโกหกยาย ที่เวลาไปหาเขาที่บ้านน่ะ นั่นแหละ ยายฟังแล้วยายก็เครียด หาว่าแฟนยายนัดว่าจะไปหาเขา ว่าจะไปดูสามีเธอ แฟนยายว่า ฉันไม่ได้นัด <chuckles> อะไรประมาณเนี้ย ยายยิ่งคบก็ยิ่งปวดหัว ยายก็เลยบอกเขาไปว่า เราต่างคนต่างอยู่นะ ถ้าคุยกัน เธอเอาแต่เรื่องปวดหัวมาให้ ถ้าไม่มีเรื่องอื่นน่ะ ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องคุยกัน ยายก็บอกเขาไปตรงๆ อยู่ใกล้แล้วปวดหัว ขนาดเราอยู่เมืองไทยเขาอยู่สวีเดน ยายยังปวดหัวเลยค่ะ เนี่ยบ้านเขากับบ้านแฟนของยายอ่ะ มันก็เหมือนไม่ได้ไกลกันมากเนาะ ห่างกันประมาณ 2-3 กิโลนั่นแหละ ถ้ายิ่งคบก็ยิ่งปวดหัวแน่นอนเลย บางทียายว่า บอกเขาไป อะไรที่ไม่รู้ไม่เห็นกับตาน่ะ เราคิดไปเอง มันก็ไม่ดีนะ ทำให้เราจิตวิตก เสียสุขภาพได้นะ คนเราอายุมากแล้วค่ะ เขาก็น่าจะ50กว่า น่าจะแก่กว่ายายมั่งแหละ ดูไล่เลี่ยกันนั่นแหละ ผู้หญิงคนเนี้ย จนกระทั่งเขาบินไป2รอบ3รอบแล้วค่ะ ที่สวีเดนน่ะ ไม่เห็นว่าเขาจะกลัว เขาก็อยู่ของเขาได้ นั่นแหละ ถ้ากลัวแล้วจะไปทำไม แล้วแฟนของยายจะต้องวิ่งไปหาเธอทุกครั้งเลยเหรอ เวลาที่เธอขอความช่วยเหลือ แล้วมันทุกวัน มันเป็นไปได้เหรอคะ จะให้แฟนยายวิ่งไปหาทุกวันน่ะ ก็นั่นแหละ ยายก็ถึงได้พูดไปตรงๆเลย ให้ต่างคนต่างอยู่ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าคุยกันเลย ยายพูดไปตรงๆเลยค่ะ ในเมื่อเขาไม่มีความเกรงใจอ่ะ ยายก็ไม่เกรงใจเขาเหมือนกัน นั่นเลยค่ะ คนเราเนาะ อายุก็มากแล้ว ทำอะไร อย่าให้มันน่าเกลียด เอาละค่ะ ยายก็มีเรื่องมาเล่า วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่แค่นี้นะคะ เอาไว้วันหน้ายายจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย